มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยมีนายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นายสุริยาแก้วคล้องวงเจ้าของบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งประสบอัคคีภัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังคาเรือนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนหนึ่งรายซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดที่ทำการปกครองอำเภอโคกสำโรงและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย